มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
ไงพระเจ้า แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัส
It's the motherfucking Eagle Double G.
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเจอรี่โจรสลัดนะฮะหนูอะไรก็ไม่รู้พกถังระเบิดไว้ในตัวทุกคนโอเคตอนนี้แมวที่เราเจอก็เป็นแมวทอมนะฮะตัวแรกนะฮะซึ่งผมว่ามันก็โหดนะฮะมันก็อยู่ที่คนเล่นเลยว่าเราจะโหดหรือกากนะมันก็ไม่ได้อยู่ที่ตัวหรอกนะ โอเคแล้วก็ตอนนี้เป็น MVP แฟชั่นอีกแล้วนะเราไม่อยากจะโม้ว่าค่อยรวยเกินอะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอเคแล้วก็มาเป็นหนูจรวดน้อยๆเหมือนเดิมนะเพื่อจะไปตามหา EXP โง่ๆของเรา
Sight.
โอเคนะแล้วก็โอ้โหเปิดมาก็เจอ EXP เลยอะ แม็กจะโม โอเคตามหา EXP ต่อไปนะฮะ ป๊าบโดดเอาโอเคเจอ EXP อีกอันหนึ่งแล้วนะ นี่นะแล้วก็ค้นหาไปเรื่อยๆนะว่าเรายังเจอไม่ครบนะ ห้องนี้น่าจะมีว่าโอ้โห เราเก็บ EXP คนเดียว3อันนะครับก็ไม่อยากจะเมอพอดีเลยเกินโอเคตอนนี้เราก็ ยืนแอบไปเลยนะ รอเวลาให้มันหมดนะเพราะเราไม่อยากไปจุกนะเรามี EXP ถึง3ก้อนนะ ถ้าเราไปจุกแล้วเราตายขึ้นมานี่โอ้โหเพื่อนด่าเราตายยายตายทุย ตายแน่นะเพื่อนด่าเราตายแน่ กลับบ้าน
Grab the cheese.
โอเค skill ที่ผมจะอัพก็เป็น1เหมือนเดิมนะฮะ1กับ2เริ่มแรกมานะฮะผมอัพเป็นอย่างละ1เลยนะฮะ skill 1กับ2นะฮะถ้าเลือกที่จะอัพได้นะฮะตอนแรก โอเคตอนนี้เราก็ตามหาแมวไปเรื่อยๆก่อนละกัน ยังไม่เจอแมวนะฮะถ้ายังไม่เจอแมวจริงเราก็จะไปขนชีสนะ2 วินะฮะโดนแมวตบทีนึง slow ทีนี่ผมก็โอ้โหหนีไม่ทันแล้วโดนระเบิดตัวเองตายอีกประเด็นโอ้โห โอเคตอนนี้ปาเหรียญใส่แมวไปก่อนโอเค stun ไปนะฮะ โอเคจุกแป๊บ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 จุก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 คิงจุกคิงจุกคิงมาระเบิดโต๊ะนะฮะเพื่อที่เราจะแบบเล่นด่านเล่นในห้องนี้ได้ง่ายขึ้นนะเราจะได้สบายใจนะเวลา
A teammate has
เราโดนนะเพื่อนจะได้มาแบบช่วยเราทันนะเอาปาผิดด้าน เพื่อนจะได้มา support เราทันนะฮะเวลาเราทำอย่างนี้ไว้นะฮะสมมุติเราจะเล่นห้องครัวแล้วก็พังเก้าอี้ห้องครัวไว้ก็ได้นะฮะ ปั๊บโอเคจุกแป๊บ
Pushed a wedge of cheese through.
โหจุกยาวมากนะฮะจุกมาดันชีสต่อ โอ้รู้สึกว่าแมวเขาก็เล่นเป็นอยู่นะเล่นเป็นอยู่เล่นเป็นอยู่นะ ไม่เหมือนแมวตาที่แล้วนะไม่เหมือนแมวตาที่แล้วนะโอเคยิงไปแค่ลูกเดียวพอนะฮะเปลือง ไม่ใช่แล้วมันยิงแล้วมันติด จานนมนะมันในนี่ไม่ได้ รู้สึกว่าแมวเขาแบบจะตื้อเรามากเลยนะทุกคนตื้อเราจริงๆเลยนะ โอเคกระโดดมากระโดดมาก็ปาไปสิล่วงไปดันชีสักเล็กน้อย โอเคดันชีสักพักก็แล้วกันว่าจะมีใครมาไหมโอเคแมวก็ยังตามเราเหมือนเดิมนะโอ้แมวเขารักเรามากหรือไงวะเนี่ย ไม่ต้องใช้ไม้ตายนะฮะ ที่ผมอาจจะต้องวิ่งไปเปิดตู้เย็นเปิดอะไรพวกนี้นะ ถ้ามันเล่นนานเกินไปผมก็อาจจะวิ่งไปเปิดตู้เย็นกับเปิดไมโครเวฟเลยนะถ้ามันนานเกินนะ โอเคแมวเปิดแล้ววิ่งสวนนะ เราอาจจะยื้อเวลาได้นะเพื่อจะให้เพื่อนมาดันชีสนะฮะโอเคเราเปิดตู้เย็นแล้ว เป้ง โอ้โหตอนนี้แมว ตบเพื่อนแล้วโอ้เพื่อนรีบดันชีสเกิน อุ้ยเราโดนนะทุกคนแต่ว่าแมวไม่ไล่เรานะแมวไม่ไล่เพื่อนแทน นี่ โอเคนะฮะถือเหรียญไว้สักพัก โอ้โหจังหวะนี้ก็ ประตูเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน นี่พอเราอัพถังถึงเวล3นะฮะนี่นะฮะแค่2วิระเบิดบู้โอ้โหแมวก็ตายนะฮะจริงๆแมวโดน damage นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แรงมากนะฮะ แต่ทำให้มันโดนนะก็เป็นเรื่องที่ยากกว่านะตอนนี้ผมเลยอัพเป็น skill 2ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าประตูมันเปิดแล้วนะฮะ ประตูมันเปิดไวนะครับผมก็เลยอัพเป็น skill 2นำไปเลยนะ ตอนนี้เพื่อนก็ down ไปแล้ว1ตัวนะฮะ โอเคแมวก็แข็งยาวๆนะโอ้โหแมว stun อีก1รอบนะฮะ โอ้โหจับเพื่อนเราแล้วก็ stun อีก1รอบ โอเคแล้วก็ไปตั้งระเบิดเราแข็งเราแข็งทุกคน โอ้โหเพื่อน stun นะฮะโอเคแมวหยิบโอ้โหแมวจับเพื่อนไปแล้วอะ แต่แมวก็น่าจะโดนนะ โอเคแมวยังอยู่ข้างล่างอยู่นะแล้วก็ ถือเหรียญรอเลยนะโอเคแมวแข็งนะฮะ แมวจะขึ้นมาข้างบนนะฮะจังหวะนี้โอ้โหแบบ โนเนียมากไม่โดนไม่โดน โอ้เราก็แข็งทุกคนเราแข็ง โอเคเราสร้างอันนี้ไปก่อนเลย แข็งแก โอ้โหทุกคนโอ้โหเพื่อนดาว2ทุกคน นี่ทุกคนโอ้โหนี่ โอเคนี่สร้างระเบิดไปแล้ว3 2 1เตรียมระเบิดบุ้งโอ้โหแมวแทบจะร้องไห้ผมพูดเลยถ้าโดนนะ จริงๆมันก็โคตรแรงโคตรที่จะแรงเลยนะทุกคนแต่มันทำให้โดนนี่ยากมากนะฮะตอนนี้ประตูก็ใกล้จะเปิดแล้วนะฮะ ถ้าเพื่อนเรายิงน้ำแข็งโดน ประตูอีกนิดนึงก็น่าจะระเบิดแล้วแหละ แต่ตอนนี้เพื่อนดาวไป2แล้วว่ะทุกคนอาจจะต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะ
A teammate has been tied.
โอ้เรายังไม่ออกแล้วกันเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ แม้ว่าเพื่อนจะนั่งอยู่เหมือนโต๊ะนะฮะถึงเราก็วางระเบิดได้นะฮะดูพอเราวางระเบิดแล้วมันครบเวลาปุ๊บเพื่อนก็จะหลุดจากเก้าอี้โดยอัตโนมัติเลยนะฮะ โอเคนะฮะก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยละกันนะครับผมก็